สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Market Weekly Insight นะครับ ประจำสัปดาห์ที่ 17 เมษายน 2562 นะครับ หลังจากปิดสงกรานต์มานะฮะ2วันนี้นะครับแล้วก็เปิดกลับมา
ครับผม
ถือว่าตลาดบ้านเราเองเนี่ยอาจจะมีการปิดตัวลงไป
ครับผม
พักทำการไป 2 วัน
ครับ
แต่ว่าต่างประเทศเนี่ยโหเขายังมีการเทรดหรือตลาดเศรษฐกิจเขายังคึกคักกันอยู่ ถูกไหมครับ
ครับผม ใช่ฮะ
ซึ่งวันนี้เราจะมีมาด้วยกันพูดคุยกันนะครับ ประมาณ 3 ประเด็นด้วยกันครับ ซึ่งประเด็นแรกนะครับยังอยู่ที่เรื่องของสงครามการค้านะครับ ที่ยังมีความ ร้อนระอุสมกับเป็นเดือนเมษาหน้าร้อนแบบนี้นะครับ
อ่าครับผม ครับ
ประเด็นที่2ครับก็คือเรื่องของตัว IMF ครับมีการปรับลดคาดการณ์ตัวเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายคือผลประกอบการ
ของ
ของหุ้นสหรัฐถูกไหมครับที่เป็นน่าจะเป็นกลุ่มแบงก์ด้วยไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่ก็คือกลุ่มแบงก์ประกาศออกมาก่อนในช่วงนี้นะครับ
ครับผมมาเริ่มที่ประเด็นแรกเลยครับ
ก็สัปดาห์นี้ครับผมในส่วนของตัวสงครามการค้าเองยังค่อนข้างร้อนระอุครับผมหลังจากที่ว่าทางโดนัลด์ทรัมป์เองก็มีการเจรจาสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนมาอย่างต่อเนื่องครับผมที่ล่าสุดมีรายงานออกมาว่า ดำเนินการเจรจาไปประมาณ 90%แล้วเหลือแค่ประมาณ
ครับ
10%เท่านั้นในส่วนของรายละเอียดปลีกย่อยครับผม แต่หลังจากนั้นเนี่ยต้องบอกว่าผลสุดท้ายเนี่ยเขาก็ยังหันไปหาประเทศอื่นครับผมทั้งในส่วนของยุโรปเองแล้วก็ญี่ปุ่น
อืม
ครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ย ในส่วนของกลุ่ม G20 หรือกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยเขาก็ออกมาจี้ครับผมว่าไม่ควรนะไม่ควรที่จะทำสงครามการค้าอย่างนี้อย่างต่อเนื่องครับผมก็เขาบอกว่าควรจะหยุดได้แล้วเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันส่งผลต่อสภาพเศรษฐกิจโดยรวม
ครับ อ่า
อืม
อืม
ครับผม
ตอน
ซึ่ง
ตอนนี้มีทรัมป์ก็ขู่ว่าจะเก็บภาษีสินค้านำเข้าจาก EU นะฮะ
อ่า
รวมมูลค่าประมาณ 1.1 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐครับโดย
ครับ
สินค้าหลักๆที่สำคัญก็มีพวกชีสไวน์แล้วก็เป็นรถจักรยานยนต์นะครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย สหรัฐใช้ข้อกล่าวหาว่าบริษัท
อืม
Airbus เนี่ยได้เงินสนับสนุนจากรัฐบาลของทางฝั่ง EU
ครับ
ครับผม
ช่วยให้การแข่งขันกับ Boeing ซึ่งเป็นบริษัทผลิตเครื่องบินของสหรัฐเนี่ยมันเกิดความไม่เป็นธรรมมากขึ้นฮะ
อืม อืม
ครับ
ซึ่ง Boeing จริงๆก็เพิ่งเกิดเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้
ใช่ใช่ใช่แต่คือไอ้ทางฝั่งยุโรปเองก็เหมือนมองว่าเอ้ยฝั่งสหรัฐเองก็ช่วยเงินเหลือโบช่วยให้เงินโบอิงในการแข่งขันเหมือนกันนะ
อืม
ครับผม
ประเด็นนี้ก็ต้องจับตาต่อไปครับว่าสุดท้ายแล้วผลสรุปออกมาจะเป็นยังไงครับ
ครับผม ครับผมส่วนในของทางญี่ปุ่นที่เขาหันมาจับตาดูล่าสุดเองเนี่ย
อืม ครับ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วในญี่ปุ่นเคยถูกจับตาไปก่อนหน้านี้แหละคราวที่แล้วนายชินโซอาเบะเขาก็แก้เก้อทันทีด้วยการสั่งอาวุธจากทาง สหรัฐครับผมซึ่งตรงเนี้ยเราก็มองว่าเขาค่อนข้าง win-win ครับในแง่ที่ว่าหนึ่งเขาได้อาวุธที่เขาต้องการด้วยสองก็คือแก้การเกินดุลด้วยรอบนี้เองเนี่ย
ครับ อืม
ทางสหรัฐเองเริ่มมีท่าทีต้องบอกว่าแข็งกร้าวมากขึ้นเล็กน้อยในแง่ที่ว่าผลสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องการที่จะให้ได้ข้อเสนอที่ถ้าผมได้ให้ได้ข้อตกลง ที่ไม่ให้ค่าเงินเยนของญี่ปุ่นเนี่ยอ่อนค่าเพื่อแอบสอบตัวผลตรงนี้ไปให้หมดด้วย
ครับ อืม
ครับผมก็คือต้องบอกว่าค่อนข้างดักคอยพอสมควรเลย
ครับ
ก็ต้องรอดูว่าผลสุดท้ายเนี่ยทั้ง G20 ออกมาคูเอง
ครับ
ทั้งเรื่องของตัวการค้าที่อาจจะชะลอตัวเองเนี่ยจะหยุดทรัมป์ไว้ได้หรือไม่ครับผม
อืม เรียกว่าโหตีไปทุกภาคส่วนนะทั้งฝั่ง EU ก็
ใช่ครับผม
มีเรื่องด้วยฝั่งญี่ปุ่นเองก็พยายามจะหาเรื่องที่จะปรับลดตัวดอกเบี้ยด้วยเหมือนกัน
ครับผม
ครับ
ครับผม
ก็ประเด็นถัดไปนะครับก็ IMF ครับปรับลดประมาณการการเติบโต GDP โลกปีนี้อีกรอบหนึ่งนะครับเหลือ
อืม
3.3% ครับต่ำสุดนับตั้งแต่
ครับ
Subprime Crisis เมื่อปี 2008 เลย
อืม
ก็คือว่าปัจจัยหลักๆที่เขาค่อนข้างเป็นห่วงก็คือเรื่องสงครามการค้าประเด็นเมื่อกี้นี่แหละที่เราพูดกันนะฮะ
ครับ ครับ
ก็มองว่าไอ้นโยบายกีดกันการค้าระหว่างประเทศเนี่ยส่งผลให้ supply chain ของผู้ผลิตสินค้าหลายๆอันเนี่ยมีปัญหาไม่กล้าลงทุนเพิ่มเพราะว่านโยบายมันยังไม่แน่นอน
ครับ อืม
คือคุณมีโอกาสถูกภาษีสินค้าใส่สินค้าหลายๆอย่างเพิ่มขึ้นได้อีกดังนั้นการจะลงทุนผลิตลงทุนสร้างโรงงานเพื่อเพิ่มผลผลิตขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มได้
ครับ เพราะข้อตกลงของทรัมป์เองเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อมันยังไม่นิ่งอะไรเลยก็ตามใช่ไหมครับมันถือว่าอาทิตย์นี้อาจจะตกลงอย่างหนึ่งอาทิตย์หน้าอาจจะมีเพิ่มมาสองสามรายการก็เป็นไปได้
ใช่ใช่ ใช่ครับ อ่า ใช่ ดังนั้นไอ้เรื่องเนี้ยภาคเอกชนเขาไม่ชอบเพราะว่า
อืม
ถ้าลงทุนแล้วมันกลายเป็นเงินจมไปเลย
ครับ
ก็อันนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่ต้องติดตามต่อนะครับแต่ก็มี
อืม
ส่วนดีเล็กๆคือเขาปรับประมาณการขึ้น GDP ของจีนนิดหนึ่งฮะ 0.1% ก็อาจจะมองว่า
ครับ อืม
จุดต่ำสุดของจีนอาจจะผ่านไปแล้วหรือคนมองว่ามันแย่เกินไปในช่วงที่ผ่านมาก็ปรับ
อาจจะผ่านไปเร็วหรือเปล่า อืม
อืม
ให้ ฮะก็ถัดมาก็เป็นประเด็นสืบเนื่องครับที่ทาง IMF ก็กังวลก็คือ Brexit
ครับผม
ก็สุดท้ายแล้วนะฮะก็กลุ่มผู้นำ
ครับ
EU ก็ตกลงกันว่าเส้นตายของ Brexit เนี่ยให้เลื่อนไปวันที่ 31 ตุลาคม ปีนี้
อืม
ซึ่งนานกว่าที่นายกอังกฤษต้องการหรือว่าทางเทเรซาเมย์ร้องขอไปเนี่ย
ครับ
ส่งผลให้ <coughs> ทางสหราชอาณาจักรเนี่ยต้องลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ผู้แทนสภายุโรปในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ด้วย
ครับผม
ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ย ประเด็นที่ค่อนข้างตลาดค่อนข้างกังวลคือการที่นายมาครองหรือ
ฮะ
อ๋อ
ประธานาธิบดีฝรั่งเศสเนี่ยไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้เท่าไหร่
ครับ
ครับผม
อืม
เพราะมองว่าการเลื่อนเส้นตาย Brexit ออกไปเนี่ย
ครับ
จะทำให้ความไม่แน่นอนเกิด
คือ
เพิ่มขึ้นไปอีกใช่
มันต่อเนื่องขึ้นไปเรื่อยๆครับผม
แล้วก็ด้วยภาวะของตัวการเมืองอังกฤษที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเนี่ย
อืม
ครับผม
อาจจะส่งผลให้เสถียรภาพในกลุ่ม EU เนี่ยมีปัญหาได้นะครับ
ครับ คือทางมาครองเองนายกรัฐมนตรีของฝรั่งเศสประธานาธิบดีของฝรั่งเศสเนี่ยโทษทีครับก็จะคือชอบมากกว่าที่จะไม่ซ้ายก็ขวาไปเลยดีกว่าแต่พอยืดไปอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น
ประธานาธิบดี ใช่ ใช่เพราะว่าทางอังกฤษเนี่ยอย่างถ้าเราสังเกตในช่วงที่ผ่านมาคือแทบไม่มีความคืบหน้าในประเด็นนี้เลยนะครับ
อืม
ก็เหมือนกับว่าเลื่อนไป
คือผลสุดท้ายแล้วในรัฐสภาเองเนี่ย ยังค่อนข้างมีความที่แบบเสียงแตกกันพอสมควรอย่าง
ใช่
ครับ
ล่าสุดที่มีการลงมติให้ ต้องไม่ออกแบบ no deal เนี่ยผลสุดท้ายเองเนี่ยฝั่งสสที่เป็นฝ่ายค้านกลับโหวตให้นางเทเรซาเมย์ที่เป็นฝั่งรัฐบาลมากกว่าซะอีกในขณะที่ว่าฝั่งสสที่อยู่ฝั่งรัฐบาลเนี่ยกลับมีคะแนนโหวตในส่วนของตรงนี้ค่อนข้างน้อยคือจะเห็นได้ว่า
อืม ครับ อืม
รัฐบาลเองค่อนข้างไม่มีเสถียรภาพแล้วก็รัฐสภาเองค่อนข้างที่จะมีบทบาทสำคัญแล้วยังเหมือนตกลงกันไม่ได้
ครับ อืม
ทำให้นายมาครองอาจจะมองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นความเสี่ยงครับผม
อืม
ก็ประเด็น ของในกลุ่มยุโรปก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ว่า
ครับ
ECB คงดอกเบี้ย
อืม
ที่อัตรา 0% ต่อไปครับท่ามกลางก็คือแนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวต่อเนื่องนะครับสืบเนื่องจากที่
ครับ อือฮึ
IMF ได้ปรับลดประมาณการประเด็นที่เราพูดไปก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่ค่อนข้างน่ากังวลคือ IMF เนี่ยมองว่า GDP ในกลุ่มยูโรโซนเนี่ย
ครับผม
จะเหลือแค่ประมาณ 1.3% ต่ำมากๆ
ครับ
อืม
เลยนะฮะ แล้วก็ถ้ามองการคงดอกเบี้ยของ ECB รอบนี้ก็สอดคล้องกับช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
ที่ว่าให้คำมั่นว่าจะปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำหรือว่า TLTRO 3 นะครับ เพื่อช่วยเหลือด้านสภาพคล่องให้ธนาคารในกลุ่มประเทศ EU แสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจในกลุ่มประเทศของกลุ่มยูโรโซนเนี่ยมีความเปราะบางอยู่ค่อนข้างเยอะ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ต้องจับตาอีกหนึ่งประเด็นนะครับ
จริงๆก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสอดคล้องครับผมไปในการส่วนของทางตัวเลขทางเศรษฐกิจของยุโรปครับผมซึ่งครั้งนี้ที่จะสังเกตความเปลี่ยนแปลงไปในสไลด์ได้นิดนึงในแง่ที่ว่ามีตัวเลขทางด้านขวามือเพิ่มเติมขึ้นมา
ครับ ครับ
จะเห็นได้ว่าตัวเลขเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในสัดส่วนที่ค่อนข้างต่ำครับผมแต่
อืม
ผลสุดท้ายเนี่ยมีแนวโน้มที่ต้องบอกว่าออกมาประกาศออกมาดีกว่าคาดครับผมทั้งในส่วนของตัวEconomic
ครับ
Sentiment ที่เป็นเรื่องของความรู้สึกต่อการลงทุนในขณะนั้นนะครับผม
อือฮึ
ยังค่อนข้างปริ่มน้ำครับผมออกมาที่ประมาณ 4.5 ในส่วนของทางยูโรโซนเองแล้วก็ของทางเยอรมันเองที่ประกาศมา
ครับ
3.1
อืมแต่ก็ดีกว่าคาด
แต่ต้องบอกว่า ใช่ครับผมค่อนข้างดีกว่าคาดครับผมอย่างเห็นในส่วนของตัวเยอรมันเองเนี่ยดีกว่าคาดถึง6เดือนติดเลยครับผม
ครับ
เราก็จะมีตัว confirm ออกมาด้วยก็คือในส่วนของตัว Industrial Production หรือผลผลิตภาคอุตสาหกรรมที่หดตัวครับผมที่
อืม
-0.2% และ -0.3% เทียบแบบ
ครับ
month on month แล้วก็ year on year นะครับผมแต่ผลสุดท้ายเนี่ย
อืม
ตลาดค่อนข้างตอบรับในเชิงบวกเพราะผลสุดท้ายเนี่ยเขาคาดการณ์ไว้ว่าเศรษฐกิจยุโรปเองเนี่ยค่อนข้างมีความเปราะบางอย่างที่คุณแนทพูดถึง
ครับ
และน่าจะหดตัวได้แรงกว่านี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยในส่วนของนักลงทุนเองตีความกันว่าอาจจะเป็นเรื่องของการตอบรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทาง
อืม
ECB หรือเปล่าหรือว่าในส่วนของตัวกำลัง
ครับ
การบริโภคของทั่วโลกเนี่ยอาจจะค่อยๆกลับมาแล้วก็ได้ก็คือสอดคล้องไปในทางของIMF ที่ประกาศในส่วนของ GDP จีนขยายตัวเพิ่มประมาณสัก 0.1%
ครับ
ครับผม
น่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วอะไรบางอย่าง
ก็ต้องบอกว่าเริ่มมีสัญญาณครับผมที่เรายังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่าผลสุดท้ายตรงนี้ มันเป็นแค่การดีกว่าคาดในช่วงสั้นๆหรือเปล่าหรือว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นการผ่านจุดต่ำสุดแล้วจริงๆ
อืม ครับก็ต้องรอดูการประกาศครั้งต่อไปแล้วก็ลองเทียบเคียงกันดูว่ามันมีการพัฒนาขึ้นไปหรือเปล่า
ครับผม ใช่ ครับผม
นะครับ
ก็เช่นเดียวกันครับผมในของประเทศจีนก็ประกาศออกมาดีกว่าคาดอีกแล้วเช่นเดียวกันครับผมในส่วนของตัว GDP เองก็ขยายตัวที่ 6.4%
อืม ครับ
ดีกว่าที่คาดที่ 6.3% แล้วก็ confirm ด้วยในส่วนของตัว Industrial Production ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมที่
ครับ
ขยายตัว 8.5% ครับผม
โอ้สูงมากเลยนะ
ใช่ครับผมสูงกว่านักวิเคราะห์คาดเนี่ยที่ 5.6%
ครับ อืม
แล้วก็ล่าสุดครับผมมีตัวเลขออกมาด้วยในส่วนของการผลิตแร่เหล็กที่ตอนนี้เนี่ย
ใช่ค่อนข้างเป็นเรื่องที่แปลกๆก็คือแม้ภาพเศรษฐกิจจีนเนี่ยยังดูไม่มีความชัดเจนแต่ผลผลิตเหล็ก
ครับผม ครับ
เพิ่มสูงสุด
เป็นประวัติการณ์
ครับ
ใช่ใช่
ครับผม
ตรงนี้มันคือบอกอะไรครับตรงผลิตเหล็กนี้
ผมมองว่า <laughs> จริงๆจีนค่อนข้างถูกกล่าวหาว่าชอบผลิตอะไรเกินพอดีไปเยอะนะฮะเลยผม
ครับผม
อืม
ไม่แน่ใจว่าการที่ฟื้นตัวของ Industrial Production รอบเนี้ยเป็นการผลิต Inventory ออกมามากเกินไปหรือเปล่า
คือต้องลุ้นว่าเป็นผลิตจริงๆเพื่อบริโภค
อืม
ใช่
จริงๆหรือว่า
เพื่อเอาไว้ใช้ก่อสร้างพัฒนาประเทศเขาหรือเปล่า
ใช่หรือว่าเป็นผลิตเพื่อให้สัญญาณ confirm ด้านตัวเลขเมื่อกี้
Industrial Production
ออกมาดี
อ๋อ
ใช่ครับต้องดูต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ตัวเลข inventory ในอนาคตมันจะยังคงบวมอยู่ไหมหรือว่าผลิตมาเยอะแล้ว
อ่า
inventory ลดด้วยแสดงว่าคนบริโภคเยอะครับผม
ครับ คือง่ายๆว่า ทำผลิตมาได้ใช้จริงหรือเปล่า
ใช่ครับผมต้องรอดูต่อไปเพราะจีนเขาค่อนข้างขึ้นชื่อเรื่องนี้พอสมควรเหมือนกันครับผม
อ่า อ่า
ก็อย่างน้อยก็ยังเห็นสัญญาณดีๆนะครับที่ว่า GDP จีนไตรมาส 1ก็ยังยืนได้ใน
อ่าครับผม
ครับ
ที่ก่อนอันนี้ก็กังวลว่าจะลดลงไปถึง 6 หรือว่าต่ำกว่า 6 เลยด้วยซ้ำนะ
ครับผม
อืม
ถัดมาเป็นเรื่อง Export ฮะสร้างความเซอร์ไพรส์ให้ตลาด
ครับผม
สมควรครับที่ นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้ที่ 7.3% นะฮะแต่สุดท้ายแล้วตัวเลขออกมาสูงกว่าเกือบ 2 เท่า 14.2%
ครับผม
อืม
ซึ่งมันช่วยภาพ sentiment ให้เป็นในด้านดีขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวเลขของส่งออกจีนเดือนกุมภาพันธ์
ครับ
หดตัวไปลบ 20 ลด 20.8% เลยถือว่า
ครับผม
อืม
เยอะมากๆ
ครับ
แต่จริงๆเนี่ยเรื่องนี้ผมอยากฝากไว้เรื่องนึงก็คือว่าไอ้ตัวเลขexport เดือนนี้ที่บวก 14.2% ถ้าย้อนกลับไปดู 5 ปีย้อนหลังเนี่ย
ครับ
จะเห็นว่า ตัวเลขส่งออกจีนเดือนมีนาคมหรือว่ากุมภาพันธ์เนี่ย
อืม
จะมีเดือนใดเดือนหนึ่งที่บวกแรงอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งถ้ากุมภาพันธ์ไม่บวกก็จะต้องมาบวกเดือนมีนาคม
อืม
ดังนั้น การที่เราเห็นตัวเลขเดือนมีนาคมบวกมา 14.2% เนี่ยมันอาจจะ
ครับ
ไม่ได้เรื่องที่แบบ
เป็นแค่เรื่องปกติที่เกิดขึ้น
เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นใช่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 
มันเป็น seasonal อยู่แล้วแบบนี้นะฮะ
ใช่ครับเพราะต้องบอกว่าถ้าเกิดดูตัวเลขจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของการขยายตัว 14.2% ครั้งเนี้ย
ครับ
ก็ต้องบอกว่าอยู่ใน ถ้าดูเป็นตัวเลขนะครับผมอยู่ในที่ต้องบอกว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยด้วยซ้ำในส่วนของการส่งออกของเขาเพราะฉะนั้นเองเนี่ยต้องเราต้องดูเลขตัวเลขให้
อืม ครับ
ต้องดูตัวเลขให้ครบด้านครับผมว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ย อาจจะโดนตัวเลขหลอกตาได้ก็ต้องดูใน2เดือนหน้าว่ายังมีการขยายตัวต่อเนื่องหรือเปล่าครับผม
ครับ อ่า
อย่างมีเรื่อง global trade ที่บอกว่าพอส่งออกจีนฟื้นตัวได้ในเดือนนี้นะฮะ
อ่า
ครับ
ในเดือนมีนาคมคนก็มองว่าหรือว่า global trade จะฟื้นตัวแล้วหรือการส่ง ปริมาณการค้าโลกจะฟื้นตัวแล้ว
อืม
แต่ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยอย่างที่น่าสนใจก็คือการส่งออกของสิงคโปร์ซึ่งเป็นประเทศ
อืม
trading economy ขนาดใหญ่นะฮะ
ครับผม
ครับ
คือถ้าตัดออยไปหรือตัดการส่งออกน้ำมันไป
อืม
จะเห็นว่าตัวเลขส่งออกของสิงคโปร์เนี่ยยังติดลบ 11.7%
อืม
อืม
ในเดือนมีนาคมนะฮะ
ครับ
ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าการส่งออกของโลกเนี่ยปริมาณการค้าโลกเนี่ยยังไม่ค่อยฟื้นตัวเท่าไหร่
อืม
แล้วก็ถัดมาที่เป็นการส่งออกญี่ปุ่นที่ประกาศออกมาครับก็ติดยังหดตัวอยู่
ครับ
2.4%
อืม
ก็แสดงให้เห็นว่า การส่งออกโดยรวมในย่านเอเชียเนี่ยก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนะ
ครับผม
อืม
ดังนั้นในการที่จีนฟื้นตัว มารอบเนี้ยอาจจะต้องค่อนข้างต้องระวังนิดนึง
อาจจะไปดูว่ามันจะฟื้นตรงไหนนะ
อ่าใช่
ใช่
ทั้งที่ส่งออกก็ไม่ได้ไปด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม ก็ประเด็นถัดมาครับผมจะเป็นในส่วนของทางสหรัฐบ้างครับผมก็ สัปดาห์นี้จะประกอบไปด้วยตัวเลขสำคัญสำคัญ3ตัวด้วยกันก็คือ1ก็คือ Industrial Production หรือผลผลิตภาคอุตสาหกรรมที่ต้องบอกว่าก็ออกมาขยายตัวน้อยกว่าครั้งที่แล้วเล็กน้อยที่ประมาณ 2.8% แต่ในส่วนของตัวเลขการจ้างงานต้องบอกว่าค่อนข้างดีครับผมในแง่ที่ว่าการขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกเนี่ยดีกว่าคาดก็คือน้อยกว่าคาดที่ประมาณ
ครับ อืม
196,000 คนเท่านั้น
ครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าสอดคล้องไปในส่วนของทิศทางเดียวกับตัวของอัตราเงินเฟ้อด้วย
อือฮึ
ที่ขยายตัวค่อนข้างดีที่ประมาณ 2.0% ครับผมคือต้องบอกว่าถึงแม้จะต่ำกว่าคาดที่นักวิเคราะห์คาดที่ประมาณ
ครับ อา
2.1 ก็ตามเนี่ยแต่ค่อนข้างเป็นไปในระดับที่ทางเฟดเขาตั้งเป้าไว้ว่าต้องการมีเงินเฟ้อประมาณสัก
ครับ
2% อยู่แถวประมาณนี้ครับผมซึ่ง
อืมคือ range นี้กำลังดีแหละในระยะกรอบๆแบบนี้
ใช่ครับผม และการที่ออกมา 2%เนี่ยต้องบอกว่าเป็นข่าวดีเล็กๆด้วยว่าผลสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดเงินเฟ้อมาไม่แรงโอกาสที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างยากครับผมซึ่งปัจจุบันก็ต่ำอยู่แล้วครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดออกมาต่ำกว่าคาดอีกก็น่าจะค่อนข้างกังวลต่อเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยค่อนข้างน้อยครับผม
ครับ อืม ครับ อืม อา ครับ
ครับถัดมาก็เป็นเรื่องการรายงานผลประกอบการกลุ่มแบงก์ของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ
ครับ
ก็โดยรวมเนี่ยผม สรุปก่อนเลยว่ารายได้เนี่ยค่อนข้างต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์ประเมินไว้นะฮะแต่ได้เรื่อง
อืม
กำไรที่โตค่อนข้างดีระดับหนึ่งเลยนะฮะมาดู
ครับผม
รายได้ไม่โตแต่กำไรโต
กันที่ บริษัทแรกนะครับ Citigroup ครับก็
ครับ
รายได้ออกมานะครับ 18,576 ล้านเหรียญครับก็
อืม
น้อยกว่าที่คาดไว้คือคาดเขาประเมินไว้ตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 18,000 ล้านเหรียญนะฮะ
ครับ
แต่ก็ด้วยการความสามารถในการลดค่าใช้จ่ายก็ส่งผลให้ EPS ก็ มากกว่าที่ประมาณการไว้อยู่ที่ 1.87 เหรียญต่อหุ้นนะครับ
ครับ
โดยหลักๆเนี่ยรายได้เนี่ยทางด้าน trading เนี่ยค่อนข้างแย่จากการที่ตลาดหุ้นเมื่อช่วงปีที่แล้วนะฮะก็เป็นค่อนข้างเป็น
ครับผม
ออกมาแย่ก็ส่งผลให้รายได้ด้าน trading ของ
เป็นติดลบ
ธนาคารเนี่ยติดลบไปแต่ก็ยังได้เรื่องการที่
อ่าครับผม
ดอกเบี้ยสหรัฐปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วง
อ่าครับผม
ปีที่แล้ว 4 ครั้ง
ก็เลย ครับผม
ก็ช่วยให้รายได้ของ ในส่วนของดอกเบี้ยและบริการเนี่ยยังมาช่วยเสริม รายได้ของ
ในภาพรวมได้
รายได้ของกลุ่มแบงค์ได้ครับ
ครับ
ครับผม
ถัดมาก็เป็น
ในส่วนของ Goldman Sachs ครับผม
Goldman Sachs นะครับ
Goldman Sachs ก็ต้องบอกว่า ประกาศรายได้มาที่ประมาณ 8,800 ล้านเหรียญครับผมต้องบอกว่าต่ำกว่าที่คาดครับผมแล้วก็ลดลงด้วยครับผมซึ่งคาดการณ์เนี่ยคาดการณ์กันไว้ที่
อืม ครับ
8,900 ล้านเหรียญรายได้ตรงนี้ก็คือลดลงที่
อืม
13%ครับผม โดยที่ว่าตรงนี้เนี่ย ก็ยังมีข่าวดีครับผมในแง่ที่ว่า EPS เนี่ยดีกว่าคาด
โต ใช่
ใช่ครับผมที่ 5.71 เหรียญต่อหุ้น สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไปที่
อ่า
4.89 เหรียญครับผม
ครับ
โดยตรงนี้เนี่ยเขามองว่าเป็นในส่วนของตัวรายได้จากที่ปรึกษาครับผมที่เติบโตขึ้นถึง 51%เลยทำรายได้ประมาณ
ครับ
887 ล้านเหรียญครับผมแต่ในส่วนของตัวการลงทุนเองแล้วก็การปล่อยกู้เนี่ยลดลง
อืม
14%ครับผมลงมาที่
ครับ
1,840 ล้านเหรียญ
อืม
นะครับผมจริงๆต้องบอกว่ามันมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าผลสุดท้ายเนี่ย Goldman Sachs เองก็มีการตั้งสำรองหนี้เสียเนี่ยเพิ่มขึ้นเล็กน้อยอยู่ที่ประมาณสัก 224 ล้านเหรียญถามว่าทำไมตรงนี้น่าสนใจเดี๋ยวขออนุญาตยกย่อไว้นิดนึงเอาไว้ไปพูดถึงในช่วง
ครับ
Bank of America แบงก์สุดท้ายครับผม
อ่า
ครับ
ครับ ถัดมาก็เป็น JP Morgan นะครับ ก็รายงาน รายได้ออกมา ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งนะครับก็ ออกมาดีกว่าที่คาดการณ์เช่นกันครับ
ครับ
โดยเหตุผลหลักๆก็คือได้อัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นของ การที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยเมื่อช่วงปีที่แล้วนะครับส่งผลให้รายได้เพิ่มขึ้น
อืม
5% ครับ
ครับ
เกือบก็คือเกือบอยู่ที่ระดับประมาณ 30,000 ล้านเหรียญก็มากกว่าที่คาดการไว้อยู่ที่ประมาณ
อือฮึ
28,000 ล้านเหรียญนะครับ
ครับ
ก็ตรงนี้ขยายตัวในส่วนของ
มี
สินเชื่อรายย่อยด้วยครับผมที่เพิ่มขึ้น 19% แล้วก็ รายได้เพิ่มขึ้นแค่ 9% เท่านั้นก็ยังเป็นภาพที่คุณแนทพูดถึงเมื่อกี้ว่า
อืม
ตัวกำไรโตดีแต่รายได้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับผม
ครับ อืม
แต่สภาพตลาดที่ค่อนข้างแย่สภาพตลาดหุ้นที่ค่อนข้างแย่เมื่อปีที่แล้วนะครับก็ส่งผลให้แผนกบริหารสินทรัพย์หรือว่า
ครับผม
ครับ
asset management ของเขาเนี่ย
อืม
กำไรลดลงไป 14%
ครับผม
ครับ
ก็ตามเหตุผลที่ว่าตลาดแย่เมื่อช่วงปีที่แล้วนะครับ
ครับผม
อืม
แล้วก็ธนาคารต่อมาครับผมในส่วนของ Wells Fargo
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าพอประกาศผลปุ๊บราคาก็ร่วงทันที 2% 2.6% ครับผม
อืม
ในส่วนของตัวรายได้ออกมาดีกว่าคาดครับผมที่ประมาณ
ครับ
21,600 ล้านเหรียญครับผม
อืม
แต่ว่าหดตัวครับผม 1.4% ตรงนี้ก็เลยส่งผลให้ในส่วนของตัวราคาหุ้นปรับตัวลงนะครับผมแต่ในส่วนของตัว
ครับ
EPS หรือ earning กำไรเนี่ยต้องบอกว่าดีกว่าคาดครับผมที่ 5,900 ล้านเหรียญครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นไปในเทรนด์เดียวกับภาพรวมของตลาดเลยทีเดียวครับผม
อืม ครับ
ซึ่งในส่วนของตรงนี้ครับผมมันมาจากตัวการบริโภคของสินเชื่อรายย่อยที่โตขึ้น 48% ครับผมแต่ว่าในส่วนของตัวรายใหญ่เองตัวของ
อืม
บริหารสินทรัพย์เองนะครับผมก็ต้องบอกว่าค่อนข้างหดค่อนข้างแรงเหมือนกันที่ 4% แล้วก็ 19% ตามลำดับครับผม ตรงนี้เองก็ปัจจัยบวกก็ยังเป็นเรื่องเดิมก็คือเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ปัจจัยลบก็ยังเป็นเรื่องเดียวกันก็คือเรื่องของการลงทุนในช่วงปลายปีที่ตลาดผันผวน
ตลาดค่อนข้าง
อืม
trading ก็เลยค่อนข้างแย่ไปครับผม
แย่ตลาดหุ้นค่อนข้างแย่
ครับ
ในส่วนของธนาคารถัดมาครับผมก็ Bank of America ครับผมอันนี้ก็ต้องบอกว่าประกาศออกมาดีกว่าคาดเช่นเดียวกันครับผมที่กำไรสุทธิ70
Bank of America
เซนต์นะครับผมต่อหุ้นดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดที่65
ครับ
เซนต์รายได้ต่ำกว่าคาดเช่นเดียวกันอีกแล้วครับผมก็คือว่าประกาศออกมาที่ 23,000 ล้านเหรียญครับผมต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดที่
ครับ
23,300 ล้านเหรียญก็คือต่ำกว่าเล็กน้อย
ค่ะ
ครับผม ตรงนี้เองก็ต้องบอกว่าเป็นในเรื่องของตัวผลประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้นครับผมที่ทำให้ในส่วนของตัวกำไรจากดอกเบี้ยเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 5% ครับผม
อืม
แต่มีเรื่องที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคือการที่หนี้เสีย
แต่ ใช่ครับผม ครับผม
เพิ่มขึ้นจาก
อ้าว
1
การสำรองครับผมการสำรอง
การสำรองเป็น provision นะฮะ
ครับผม
อืม
ก็คือขึ้นจาก179ล้านเหรียญขึ้นมาอยู่ที่
ครับ
1,000 ล้านเหรียญ
ครับผม
ตอนนี้มีเหตุการณ์พิเศษ
คือต้องบอกว่าเขาอาจจะมีการมองเรื่องของเหตุการณ์พิเศษในอนาคตก็ได้ที่ผมพูดถึงธนาคารก่อนหน้านี้ว่า
อืม ครับ
มีจุดน่าสนใจก็คือจะสังเกตได้ว่าธนาคารอื่นเนี่ยปรับขึ้นตรงนี้เหมือนกันแต่ปรับขึ้น
แต่เพื่อเงินตั้งเงินสำรองไว้สูงมากขึ้น
ใช่ครับผมแต่ว่าในอัตราที่ค่อนข้างน้อยแต่คราวนี้แบงก์อเมริกามาแบงก์เดียวเลยที่โดดขึ้นมาต้องบอกว่าขึ้นมาประมาณเกือบๆ6เท่าได้ครับผมก็ต้องดูว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เขาเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเป็นแค่กรณีเฉพาะของแบงก์อเมริกาเท่านั้นที่เขาอาจจะมีสินเชื่ออะไรบางอย่างที่เขากังวลอยู่ก็เลยเริ่มจากการตั้งไว้ในอนาคตเลยครับผม
อืม ครับ
โอเค
โดยสรุปรวมก็คือรายได้ไม่ค่อยโตนะกลุ่มแบงก์เนี่ยแต่กลายเป็นว่า
ครับผม
EPS เนี่ยโตดี
ครับผม
คือมันก็คงมาจาก2เรื่องหลักๆที่เรารู้กันอยู่แล้วเมื่อช่วงปีที่แล้วว่า ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมีการซื้อหุ้นคืนกันเยอะมาก share
ครับ
buyback เยอะมาก
เขาบอกว่าซื้อเยอะเป็นประวัติการณ์เลยปีที่แล้ว
แล้วก็มีการลดค่าใช้จ่าย
ครับผม
ดีมาก ก็ทำให้ EPS เติบโตได้แม้ตัว top line ไม่โตนะแต่ bottom line ยังโตได้
ครับผม
อือฮึ
ครับ
ก็มาต่อที่ปัจจัยที่ต้องจับตาในสัปดาห์นี้ก็เหลืออีกประมาณ3วันครับผมก็ยังมีตัวเลขที่จะประกาศครับผมก็คือในส่วนของตัวยอดขายบ้านมือสองของสหรัฐซึ่งคราวนี้ทางตลาดยังคาดการณ์ว่าน่าจะหดตัวลงเล็กน้อยอยู่ที่ประมาณ 5,300,000 หลังครับผมจะลดลงจากคราวที่แล้วประมาณ 5,510,000 หลังครับผม
ครับ
แล้วก็ในส่วนของตัว manufacturing PMI ของทางเยอรมันหรือดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคอุตสาหกรรมของทางเยอรมันซึ่งต้องบอกว่า เข้าสู่โซนหดตัวเรียบร้อยแล้วก็ แต่ว่ายังดีนิดหนึ่งในแง่ที่ว่าครั้งนี้เนี่ยนักวิเคราะห์คาดการณ์กันว่าน่าจะฟื้นตัวขึ้นมาจากระดับที่ 44.1 ขยายตัวเป็น
ครับ
45 จุดก็
อืม
ยังหดตัวอยู่แต่หดตัวน้อยลง
ถ้า
ครับ
ครับผม
ดูจากกราฟด้านขวานี่เป็นสไลด์ลงมาเลยเรื่อยๆเลยนะฮะ
เป็น slope ลงมาเลยครับผม ก็ถ้าเกิดเป็นในกรณีนี้ออกมา 46 หรือ 45.3 ดีกว่าคาดก็ต้องบอกว่าตลาดอาจจะค่อนข้างตอบในเชิงที่ดีเพราะตลาดรับข่าวร้ายไปค่อนข้างเยอะแล้วครับผม
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ในส่วนของ GDP ครับผมก็ครั้งนี้เป็นไตรมาสต่อไตรมาสก็มีกำหนดการประกาศครับผมคาดการณ์กันที่น่าจะลดลงครับผมอยู่ที่ 1.8% หลังจากทำจุดพีคในช่วงประมาณกลางปีที่แล้วที่ 4% ครับผม
ครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นฤดูการประกาศผลประกอบการด้วยก็ในสัปดาห์นี้ที่เหลือ3วันเนี่ยก็จะมีกำหนดการในเรื่องของประกาศอย่างบริษัท Abbott เองที่เป็นทางด้าน
ครับ
Healthcare เจ้าใหญ่ของโลก
อืม
Kering ครับผมที่เป็น ผู้นำธุรกิจทางด้าน
Luxury
ครับผมแล้วก็มีแบงก์ใหญ่ๆครับผมอย่าง
อืม
Morgan Stanley US Bancorp แล้วก็ BNY Mellon ด้วยครับผมก็จะประกาศในช่วงนี้ก็ต้องติดตามดูกันว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ
ตลาดเองจะค่อนข้างตอบรับกับ ผลประกอบการเหล่านี้เป็นยังไงว่าผลสุดท้ายกำไรที่โตตรงเนี้ยมันเป็นไปตามคาดหรือดีกว่าคาดหรือเปล่าครับผม
อืม ครับ ลองติดตามกันต่อไป
ใช่ครับผม
เข้าสู่ช่วง Portfolio Model กันบ้าง
ครับผม
มาอัปเดตกัน
ก็อันนี้เป็น as of วันที่ 9 ครับผมก็ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ <coughs> ก่อนหน้านี้ตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวบวกหมดเลยนะครับผมในส่วนของ
ครับ
ตลาดหุ้นที่ขึ้นแรงที่สุดก็เป็นฝั่งตลาดเกิดใหม่ที่emerging market นะครับผมที่ขึ้นประมาณ
ครับ
2.08% ได้นะครับ
อืม
ก็ในส่วนของกองทุนเราก็มีการปรับตัวบวกไปในทิศทางเดียวกันค่อนข้างเยอะมีเพียงในส่วนของตัวกองทุนหุ้นไทยขนาดเล็กนะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของตัวกองทุน
ครับ ครับ
KFA Income ที่เป็นในส่วนของตัว สินทรัพย์ กองทุน Multi Asset ครับผมแถบเอเชียที่ติดลบเล็กน้อยครับผม
ครับ อืม
ในส่วนของพอร์ต GCP เองนะครับผมสัปดาห์นี้ยังไม่มีการปรับพอร์ตใดๆทั้งสิ้น
ครับ
Performance ก็บวกขึ้นมาตามทิศทางตลาดได้ที่ประมาณสัก 0.22% ครับผม
อืม
โดยที่ว่าจะมีกองทุน TSF ครับผมที่เป็นหุ้นไทยแล้วก็เป็นติดอันดับ
ครับ
ติดพอร์ต BSC ของเราด้วย
อ่า
outperform ตลาดมาที่ 0.53% ครับผมก็เลยส่งผลให้
ครับ
พอร์ตโดยรวมเนี่ยบวกได้ 0.22% ครับผม
ครับ
พอร์ต GI เองครับผมสัปดาห์นี้ก็มีเพียงในส่วนของตัวหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กครับผมที่ต้องบอกว่า underperform ตลาดพอสมควรเลยก็เลยติดลบมาที่ 0.6% แต่ในขณะเดียวกันภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าทุกกองทุนที่เหลือเนี่ยยังปรับตัวขึ้นโดยนำมาโดยส่วนของตัวกองทุนทองคำที่ปรับตัวขึ้นได้ประมาณ
ครับ อืม ครับ
1.12% ครับผมภาพรวมพอร์ตก็เลยปรับตัวบวกขึ้นมาได้ประมาณ
อืม
0.44% ครับผม
ครับ
พอร์ต GIF เองครับผมก็ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องจากว่าสัดส่วนพอร์ตหลักๆเนี่ยไปลงในส่วนของตัว KFA Income ประมาณ 35% ครับผมและ
ครับ
เป็นกองที่ติดลบด้วยก็เลยทำให้สภาพพอร์ตโดยรวมเนี่ยติดลบไปที่
อืม
0.02% ก็ต้องบอกว่าถือว่าติดลบในลักษณะที่
ครับ
underperform ตลาดพอสมควรเลยครับผมแต่ก็ยังคุมความเสี่ยงไว้ได้ระดับหนึ่ง
อืม ครับ
ครับผม Top 5ครับผมก็สัปดาห์นี้เนื่องจากเรามีสัดส่วนหุ้นไทยค่อนข้างเยอะครับผมแล้วก็ในส่วนของหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กที่เราเลือกใส่ไว้ในพอร์ตนี้ถึงแม้จะ underperform ตลาดในแง่ที่ว่าปรับตัวบวกค่อนข้างน้อยแต่ก็ยังไม่ติดลบฮะไม่เหมือนในกองหนึ่งเนาะก็เลยทำให้ในส่วนของตัวพอร์ตเนี่ย
อ่า
<laughs> บวกขึ้นมาได้ 0.43% ครับผม
ครับ นักลงทุนทุกท่านก็น่าจะ enjoy นะ
ครับผม
ในการถือพอร์ตต่างๆที่เรากล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับแต่จริงๆแล้วมีการอัปเดตเมื่อวันที่9เมษายนนะ
ใช่ครับผม
ที่ผ่านมาตลาดหุ้นก็มีความคึกคักพอสมควรเชื่อว่าอาทิตย์นี้น่าจะเห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นเนอะ
ครับผม น่าจะครับผมวันนี้ก็ยังบวกนะฮะ
ครับก็ลองติดตามกันต่อไปนะครับว่าในสัปดาห์นี้ยังมีประเด็นอะไรที่น่าจับตามองนะครับแล้วก็ กับพอร์ตการลงทุนของทุกท่านด้วยครับว่าจะมีการปรับหรือเปล่าอย่างไรนะครับก็ระมัดระวังแล้วก็ศึกษาความรู้เพิ่มเติมกันต่อไปนะครับวันนี้เพชรแล้วก็พีและแนทนะครับลาคุณผู้ชมก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ